สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับถามคุณบริพันธ์บ้างดีกว่าเราตัดสินใจเนี่ยต้องบอกว่าพ่อตาเนี่ยตั้งแต่ปีสี่ห้าจนถึงปีห้าศูนย์
ครับ
ห้าปีเราเนี่ยมาปิ๊งจริงๆกับกิฟฟารีนตอนปีห้าศูนย์
ใช่ครับ
พอเราทำธุรกิจนี้เนี่ยทำมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยกิฟฟารีนได้ให้อะไรกับครอบครัวของคุณบริพันธ์บ้าง
เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะคำว่าอิสรภาพ
ครับ
คือผมต้องการจะออกแบบชีวิตเอง พอผมทำธุรกิจกิฟฟารีนสำเร็จปุ๊บ ผมได้มีโอกาสเขียนหนังสือ
ครับ
ผมเขียนหนังสือไปสี่ สี่ห้าเล่มนะ
อืม
ซ้อมเขียนนะ ซ้อมเขียนยังไม่ได้เขียนจริงๆ แต่ก็เขียนแบบสนุกๆนะครับ แล้วก็ได้ให้ในเรื่องของคำว่าชีวิตครอบครัว
ครับ
ผมอยากจะตื่นเช้ามาแล้วทำกับข้าวด้วยฝีมือของเราเอง
อืม
ผักทุกใบเราอยากจะล้างให้มันสะอาดแล้วทำเองนะครับ
ครับ
ได้ให้ในเรื่องของการท่องเที่ยวบริษัทกิฟฟารีนให้ท่องเที่ยวโอ้โห เจ็ดแปด ประเทศ
ครับ
ที่ทำมานะครับ ได้ให้ในเรื่องของคำว่ารายได้จริงอยู่นะครับ
ครับ
รายได้ของผมนะครับ ทุกวันนี้ผมก็เอาไปเรียนต่อปริญญาโท
ครับ
เพื่อที่จะเอามาพัฒนาชีวิตแล้วก็พัฒนาสังคมที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้ผมได้เปิดสถาบันครูต้นกล้าเป็นของตนเองด้วย
ครับ
เป็นสถาบันการเรียนการสอนในเรื่องของชีวิตเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเอาส่วนนี้นะครับไปพัฒนาในพื้นที่บ้านที่ผมอยู่นะครับ
ที่เพชรบุรี
ใช่ครับที่เพชรบุรี
ครับ
ครับ แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ใครๆหลายๆคนเข้าไปได้เรียนรู้วิถี
ครับ
ชีวิตแบบธรรมชาตินะครับ
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่ได้ทั้งรายได้ความมั่นคง
ครับ
การท่องเที่ยวกำไรชีวิตแล้วก็ได้ทำตามความฝันของตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับถือว่าการมาอยู่ที่นี่ห้าปีเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปมากไหมฮะ
มากครับ เพราะว่าพันธนาการที่อยู่ในหัวใจหมดเลย
อืม
ความหนักอึ้งที่อยู่ในหัวใจไม่มีเลย ทุกวันนี้มีแต่ความคำว่าเบาสบาย รันจวนพิลมเพลิน
อืม
มีความรู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่นะ กับหลายๆคนที่บอกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ แต่ผมมองรู้สึกว่ามันน่าอยู่ขึ้นนะ เพราะว่ากิฟฟารีนมันเติมเต็มโลกให้มันสวยงามขึ้น
ครับ
ครับผม
มาถึงวันนี้เนี่ยผมอยากจะถามว่าแรงบันดาลใจ ว่าเราเรารู้อยู่แล้วชีวิตของเราเนี่ยถ้าหาเจอแล้วเราพลังเราจะมันจะเต็มเปี่ยม
ครับ
หลายคนบางคนบอกแรงบันดาลใจอยู่ที่ลูกบางคนบอกแรงบันดาลใจอยู่ที่อยากจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความฝันแรงบันดาลใจของคุณบริพันธ์อยู่ตรงไหน
แรงบันดาลใจผมวางไว้สองเรื่อง
ครับ
คือเรื่องของชีวิตของเรากับเรื่องชีวิตของคนในองค์กร
ครับ
ชีวิตของผมเนี่ยผมต้องการสุขสงบเย็น
อืม
สามข้อนะครับ
ครับ
สุขคือใช้ชีวิตแบบ ที่เราออกแบบเองได้ โดยไม่หรูหราฟุ้งเฟ้ออะไรมาก
ครับ
แต่เราอยู่อย่างเรียบง่ายได้
ครับ
สงบหมายความว่าผมอยากจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในไร่ของผม คือตอนนี้เรามีไร่อยู่นะครับ กับอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้ออกแบบชีวิตในแต่ละวันอย่างสงบเรียบง่าย
ครับ
เย็นผมต้องการที่จะสร้างแอร์หนึ่งแสน บี ที ยู
อะไรอะแอร์หนึ่งแสน บี ที ยู
ต้นไม้ไงครับ
อืม
ผมต้องการที่จะปลูกต้นไม้ในไร่ผมให้เป็นป่าที่เขียวขจี ตอนนี้ป่าตำแถบชะอำน้อยลงไปทุกทีแล้ว เพราะว่าเมืองมันกำลังจะบุกเข้าไป
ครับ
ถ้าผมทำสามสิ่งนี้สำเร็จได้ชีวิตผมจะถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
อีกแรงบันดาลใจหนึ่งคือในเรื่องของคำว่าทีมงานทำอย่างไรให้คนในองค์กรเจริญเติบโตตามเรามา
ครับ
ผมบอกตามตรงนะครับว่าผมโชคดีที่ได้คนในองค์กรเก่ง หมายความว่าเราสื่อถ่ายอะไรลงไปปุ๊บเขาสามารถทำแทนเราได้
ครับ
ทุกวันนี้ทีมงานผมทำคอร์สการเรียนการสอนเองเป็น โอ้ใช้ได้
อืม
คือเราสร้างผู้นำมาโดยตลอดถ้าทำคอร์สการเรียนการสอนแทนเราได้
ครับ
โอเค ถือว่าใช้ได้
ครับ
ถึงแม้มันจะเป็นคอร์สเล็กๆ แต่ต่อไปอนาคตข้างหน้าเขาก็สามารถทำแทนเราได้อย่างยิ่งใหญ่ได้
ครับ
นี่แหละครับ ถ้าความปรารถนาอันแรงกล้าของผมเสร็จตรงนี้ครับ เราจะมีความสุขที่สุด
ครับ
นะ
นั่นก็คือพูดง่ายๆทุกๆวันของการใช้ชีวิตเนี่ยมีเรื่องให้คิดและมีเรื่องให้ทำเพียงแต่ภายใต้วงเล็บว่ามีความสุขทุกเรื่อง
ครับ ใช่
ที่คิดและมีความสุขทุกเรื่องที่ทำเรามีคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินบอกว่าคุณบริหารบอกวันนี้มันเหมือนปลดเปลื้องพันธนาการออกไปทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
สุขสงบ
เย็น
เย็น
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นชีวิตที่ต้องการในรูปแบบแบบนี้และกิฟฟารีนก็ได้ทำให้ทั้งสุขทำให้ทั้งสงบ
ครับ
แล้วก็ทำให้ทั้งเย็นด้วยนะครับ
เย็น ครับ
ในในเป้าหมายที่บอกเราวางไว้สองอย่างใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมเลยอยากรู้ว่าเป้าหมายสำหรับชีวิต และก็เป้าหมายสำหรับงาน เมื่อกี้นี้ถ้าเป็นเป้าหมายสำหรับงานคุณบริพันธ์ตั้งใจจะวางไว้เพื่อทีมงานโดยเฉพาะเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ คือในเรื่องของงานเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมทำภูต้นกล้า
ครับ
สถาบันการเรียนการสอนเนี่ย เราจะทำภูต้นกล้าที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ชีวิตวิถีชีวิตของคน
ครับ ครับ
ผมมีลูกศิษย์ลูกหาก็ค่อนข้างจะเยอะ แล้วอยากจะให้เขาไปได้รู้ถึงวิถีชีวิตที่สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆ
ครับ
วิถีชีวิตที่จะเจริญเติบโตได้จริงๆ แล้วที่นั่นจะมีการเรียนการสอนในเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้า คือเราจะมีตู้พระไตรปิฎกตั้งแล้วให้คนได้ไปเรียน
ครับ
นี่คือเป้าหมายชีวิตสูงสุด
อ่าก็เรียกว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีจิตสาธารณะ
นะครับ ครับผม
นะที่จะมองให้โลกใบนี้มีความน่าอยู่มากขึ้น
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันในทางโลกก็ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับที่ต้องการที่จะทำเขาเรียกว่าสัมมาอาชีวะอ่ะถ้าเราพูดแบบนี้ที่สุจริต
ครับ ครับ ครับ
แต่เป็นอาชีพที่มั่นคง เราก็จะใช้ใช้แนวคิดเนี่ยสร้าง
ครับ
อาชีพธุรกิจกิฟฟารีนให้กับคนที่เรารู้จักด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
กิฟฟารีนถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ ใครก็ได้ถ้าเข้ามาแล้วเข้าใจ
ครับ
และไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเนี่ยเขาสามารถสำเร็จได้
อืม
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วไม่สำเร็จเพราะแพ้ใจตัวเอง
ครับ
เราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เขาได้เห็นว่าทำไมเขาถึงเข้ามา
ครับ
ก็คอร์สปลุกพลังชีวิตมันสอนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
นั่นก็คือเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับ มาถามคำถามบางอย่าง ต้องบอกว่าเส้นทางการเดินในชีวิตของเราเนี่ย บางทีก็มีคนคอยให้กำลังใจเคียงข้างอยู่ แน่นอนว่าแม้เราจะมีหลักคิดที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราปราศจากกำลังใจจากผู้คนที่อยู่รอบข้าง เราก็คงมาถึงตรงนี้ไม่ได้เช่นกันนะอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ครับผม
ที่ช่วยเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้เราเนี่ยมีแรงในการเดินทางมาจนถึงเป้าหมาย
อันดับแรกต้องขอขอบคุณคุณโอปอก่อน
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นคู่ชีวิตที่ไม่เคยขัดอะไรแม้แต่เรื่องเดียว
<laughs>
แล้วก็คุณพ่อตาที่เปิดธุรกิจให้ถึงแม้ว่าจะโดนคำแรงๆจากผมไปเยอะแต่เขาก็ยังอดทนมาก
อ่า ครับ
อันดับต่อไปคือพ่อแม่ของผมที่สอนในเรื่องของวิถีชีวิตธรรมชาติให้กับผมทำให้ผมเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นว่าเราไม่ต้องฟุ้งเฟ้ออะไรมากมายนักเราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้
ครับ ครับ
และสุดท้ายนะครับคือแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับครอบครัวของผม
ครับ
ได้พบกับชีวิตที่มันรันจวนพิลมจริงๆ
อืม
ซึ่งมันเป็นแรงปรารถนาที่ผมคิดมาตั้งแต่ต้นว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เราสามารถออกแบบชีวิตได้มากมายขนาดนี้
ครับ
Giffarine เป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับผมจริงๆครับ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ เขาเองเขาอยากจะทำธุรกิจ Giffarine บ้าง คุณบริพันธ์คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่คนคนหนึ่งจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ Giffarine ได้ เขาควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
คือจะต้องมีจิตใจที่เป็นนักสู้ครับ
ครับ
มีคนถามผมว่าจิตใจเป็นนักสู้มันเป็นยังไงคุณบริพันธ์ผมบอกเขาเลยนะครับว่าคนที่มีจิตใจเป็นนักสู้มันไม่จำกัดวุฒิการศึกษา
ครับ
มันไม่จำกัดเพศและวัยมันจำกัดอยู่เรื่องเดียวครับคือเรื่องของคำว่าหัวใจสู้หรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าใจสู้สักอย่างทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับ
ครับ นั่นก็คือเอาหัวใจก่อนเป็นอันดับแรก
เป็นอันดับแรกครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ แล้วอย่ามองว่างานนี้ยากหรือว่างานนี้ง่ายนะฮะ แต่ให้มองก่อนว่าตกลงใจเราเนี่ยอยากจะสู้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าใจสู้เดี๋ยวยากกับง่ายเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะแล้วแล้ว แล้วมีไหมครับที่ ที่เรามองปั๊บแล้วเรารู้สึกว่าบางคนเขา เขาเข้าใจว่างานนี้มันยาก
คือผมว่านะเขาเหตุผลในการดำเนินชีวิตเขาน้อยเกินไปครับ
อ๋อ
ถ้าเหตุผลในการดำเนินชีวิตน้อยเกินไปเขาทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
ครับ นิดหน่อยก็ว่ายากแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นต้องมีเหตุผลแรงพอว่าชีวิตฉันเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรพอมีเหตุผลมากพอเสร็จปุ๊บเอาหัวใจของความเป็นนักสู้ใส่ลงไปนะ
ครับ ครับ
เขาทำอะไรก็สำเร็จ
ครับ
ครับผม
นั่นก็คือวิธีคิดอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าเรามีเหตุผลเนี่ยเรื่องยากๆเนี่ยเราจะจะอยากจะทำ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเหตุผลในการใช้ชีวิตเรามันเบาเกินไปเนี่ยบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายๆใกล้ตัวเรายังอาจจะไม่อยากทำเลยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับนักธุรกิจกิฟฟารีนท่านหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่ามีวิธีคิดและก็มีวิธีการที่น่าสนใจนะครับ วันนี้คุณบริพันธ์แล้วก็คุณโอปอทั้งสามีและภรรยาคู่นี้ ถือได้ว่ามีกิฟฟารีนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้ว
ครับผม
และกิฟฟารีนคือคำตอบที่ทำให้ครอบครัวนี้ได้มีความสมบูรณ์ในชีวิต และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อผู้อื่นด้วยนะครับทางรายการของเราต้องขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆ
ครับ
ที่นำมาแบ่งปันให้เราฟังในวันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ
ครับผม
และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับ วันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ครั้งหน้าแรงบันดาลใจจากรายการจะเป็นเรื่องอะไรต้องคอยติดตามกันนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณบริพันธ์ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ